คือแบบว่าเหมือนกับว่าผมก็อ่านบทแล้วมันบทมันเขียนว่าแบบขับมอเตอร์ไซค์นำทีมไรเดอร์ออกไปแต่ภาพในหัวผมมันคือสันติขับมอเตอร์ไซค์ยกล้อนำทีมไรเดอร์เพราะเขาเหมือนเขาแบบ
อืมเป็นแก๊งเด็กแว้นมาก่อน
แก๊งเด็กแว้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยคิดว่าจะต้องทำก็เลยแบบไปหาโค้ชมาแล้วก็ซ้อมยกล้อจริงจังซื้อมอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่งครับ ใช่ครับ
แต่ว่าต้องโมมอเตอร์ไซค์ด้วยเพื่อให้ยกล้อได้
ใช่ครับใช่ครับคือผมก็ซื้อมอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่งแล้วก็ไปซ้อมประมาณ10วันครับแล้วก็ยกไม่ขึ้นสักทีแล้วก็เลยถามโค้ชว่าเอ๊ะทำไมผมถึงยกไม่ขึ้นเขาบอกว่าไอ้มอเตอร์ไซค์ที่คุณซื้อมามันคือมอเตอร์ไซค์จากตลาดหมายถึงว่าความแรงของเครื่องอ่ะไม่พอ
อ๋อ
ผมก็แบบถ้าแต่เขาอยากให้ผมฝึก basic ไปก่อน พอถึงวันที่ผม basic พร้อมเนี่ยเขาจะไปโมไอตัวเกียร์ให้มันแบบสามารถที่จะกระตุกแล้วมันยกขึ้นได้เพราะว่าถ้าเราไม่ดีทรงตัวไม่ได้เนี่ยเราจะล้มหงายหลังอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยต้องไปโมมอเตอร์ไซค์ผมก็ใช้ชีวิตโดยการขับมอเตอร์ไซค์
อืม
แบบเป็นแบบประจำวันเลยครับขับมอเตอร์ไซค์ไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ขับไปด้วยพูดภาษาจีนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> ฟังภาษาจีนขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็พูดภาษาจีนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สนุกมากแล้วก็ไอตัวมอเตอร์ไซค์คันเนี้ยก็ได้เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ตัวละครสันติในเรื่อง
อ๋อ
ขี่จริงๆเพราะว่าผมอ่ะจะต้องชินกับไอ้มอเตอร์ไซค์คันนี้เพื่อความปลอดภัยในการถ่ายทำมันก็เลยกลายเป็น
อาๆ
มอเตอร์ไซค์ของสันติครับ